อิติปิโสทิพจักขุวิโสทายิ อิติปิโสทิพจักขุวิโสทายิ ฝันว่านอนกับผู้หญิงแปลกหน้า ฝันเห็นตัวเองอะนอนกับผู้หญิงแปลกหน้า แปลว่าอะไร ฝันว่าตัวเองหลับนอนกับผู้หญิงแปลกหน้า แปลว่าอะไร ฝันว่าหลับนอนกับผู้หญิงแปลกหน้า ท่านมีดวงจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นแบบมาไวไปไว ท่านมีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มาแบบไปไว มาไว ไปไว มาไว ไปไว ไม่ใช่ความรักที่ยั่งยืนและแท้จริง เป็นความรักแบบ one night stand คุณก็เห็นจากภาพแล้วว่าเหมือนเขามาหลอกอ่ะ เป็นผีมาหลอก ให้คุณตั้งใจทำงานเก็บเงินดีกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่บนพื้นฐานของความอยากรู้อยากเห็น มันไม่ใช่ความรักที่ยั่งยืน สาวโสดหนุ่มโสดจะมีเพศตรงข้าม ชวนไปเที่ยวกลางคืน อาจจะมีเซ็กแบบไม่ได้ป้องกันและทำให้มีการตั้งครรภ์ตามมาได้ ขอให้คุณอยู่เฉยๆจะดีกว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียตัวและตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจ ขอให้อยู่กับบ้านเฉยๆทำงานน่าจะดีกว่า เลขนำโชค สามศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์สาม ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ